สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้ค่ะพี่จ๋าอยู่ที่โคลัมโบใช่ไหมเขาเรียกถนนโคลัมโบเนาะ นะคะซึ่งวันนี้มามอบโชคให้กับผู้โชคดีที่เรียกได้ว่านะคะเติมน้ำมันกับตู้เติมน้ำมัน Happy Oil ของเรา และที่สำคัญค่ะ วันนี้นะคะเรามามอบเงินรางวัลให้ผู้โชคดี 500 บาทเย้ๆนะคะได้มอบให้จริงๆนะคะว่าเป็นผู้โชคดีของเราเห็นบอกว่านะคะเป็น partner Grab ด้วยนะคะ ซึ่งที่สำคัญนะคะมาเติมใหม่ไหมคะ
ก็เติมบ่อยครับ
นะแล้ววันนี้ได้รับเงินรางวัลแล้วนะคะยังได้รับเงิน 10% อีกด้วยใช่ไหมคะแจกใช่ไหม ชื่ออะไรแนะนำตัวนิดนึงชื่ออะไรชื่ออะไร ชื่อเล่นชื่อจริงได้หมดเลย
ชื่อตักครับ
พี่ตั๊กนะคะแล้วก็มาเติมบ่อยนะคะเพราะว่าเป็นไรเดอร์อยู่แล้วเนาะเป็น partner กันอยู่แล้วนะคะสำหรับในส่วนของ Grab ของเรานั่นเองนะวันนี้ Grab มากันเยอะมากนะคะสิทธิพิเศษสำหรับ Grab นะคะก็คือไม่ว่าจะเป็นไรเดอร์หรือ partner นะคะก็สามารถที่จะได้รับสิทธิพิเศษง่ายๆเลยแค่เพียงคุณนะคะเติมครบทุกๆ500 บาทค่ะจะได้รับทันทีนะคะกับส่วนลด 10% ทางตู้เติมน้ำมัน Happy Oil นะคะจะโอนเงินคืนให้ทันทีนะคะ 10% นั่นเองเพราะฉะนั้นทุกท่านค่ะไม่ว่าจะเป็น partner Grab นะคะหรือว่าไรเดอร์ foodpanda นะคะเจอจ้าจ๋าที่ไหนจอดสมัครสมาชิกได้ทุกที่เลยนะคะฝากเชิญชวนหน่อยใช้ง่ายไหมตู้
ก็ใช้ง่ายครับฝากพี่น้อง Grab partner Grab แล้วก็ foodpanda แล้วก็ LINE MAN มาใช้บริการนะครับผม
ง่ายๆ
ครับง่ายๆครับ
ตกใจไหมตอนโทรไปหา
ตกใจครับ
ตอนแรกบอกว่าไม่ว่าง
พอดีรู้ว่าได้เงินแล้วรีบอาบน้ำออกมาทันที
พอดี บอกว่าเป็นผู้โชคดีได้รับเงิน500 บาทอ๋อออกเดี๋ยวนี้ก็ได้ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
เอาล่ะตอนนี้เดี๋ยว พี่ๆแก๊ปนะคะต่อแถวกันยาวเลยนะรอรุ้นกันค่ะว่าพรุ่งนี้ใครจะเป็นผู้โชคดี